กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม เชิดชัย ตันติศิรินทร์ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับผมขอร่วมอภิปรายเรื่องแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับ ท่านประธานครับ การแก้ไขปัญหาความยากจนเป็นปัญหาที่ว่าเป็นทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะครับ ทางองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาใช้คำว่า SDG นะครับเป็นข้อที่1ด้วยนะครับ ที่จะแก้ไขปัญหาความยากจน ท่านประธานครับทั่วโลกมีประมาณ 1,100 ล้านคนนะครับที่จนจริงๆนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่มีความขัดแย้ง อาจจะเป็นเรื่องมีสงครามอยู่ในภายในก็มี ในประเทศก็มีความขัดแย้งบริหารต่างๆนี่ครับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านฟัดกันหรือมีสงครามกลางเมืองต่างๆนานานี่แหละครับ มันก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้น แล้วก็ในประเทศเหล่านี้นะครับคนจนก็จะมากขึ้นเป็น3เท่าของประเทศที่เขาเจริญแล้ว แล้วก็ยกตัวอย่างเช่นบางประเทศ ไม่มีไฟฟ้าใช้เลยนะครับท่านประธานครับเขาเลยต้องการจะให้ไม่มีความยากจนซึ่งเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เขาก็ตั้งเป้าให้เรา ดูคร่าวๆนะครับ ก็คือการลดความยากจนทั้งด้านเศรษฐกิจและมิติอื่นๆซึ่งทางสมาชิกก็ได้พูดไปหลายอย่างแล้วครับเช่นด้านสุขภาพด้านการศึกษาด้านรายได้ด้านความเป็นอยู่แล้วก็การเข้าถึง การบริการ อันนี้แล้วแต่ประเทศนะครับเราต้องครอบคลุมไปทั้งเพศชายเพศหญิงเด็กคนยากจนและกลุ่มเปราะบาง แล้วก็ยังมีมาตรฐานขั้นต่ำนะครับว่ารายได้ของผู้คนนะครับ ควรจะมากกว่า 1.25 เหรียญอเมริกานะครับซึ่ง ประมาณปีละ 14,000 เองครับของเราเนี่ยก็ดีกว่าเขาเยอะนะครับถ้าเขาแบบจนที่สุดแล้ว ต้องมีเป้าชัดเจนว่าที่ท่านจะทำลดความยากจนเนี่ยในมิติต่างๆเนี่ยทุกกลุ่มเนี่ยต้องลด ลงครึ่งหนึ่งภายในปี 2573 นะครับก็คือต้องมีเป้า แล้วต้องมีหลักประกันที่จะให้เข้าถึงสิทธิ์ต่างๆโดยเฉพาะด้าน เศรษฐกิจบริการขั้นพื้นฐานที่ดินและทรัพย์สิน อันนี้เราก็พูดกันไปเรื่อยนะครับพวกนี้ อันที่สี่ให้ความสำคัญกับให้เขามีภูมิต้านทานที่จะรับปัญหาเกิดจากความยากจน ปัญหาจากภัยพิบัติด้าน ที่มีภาวะเศรษฐกิจล้มเหลวนะครับท่านประธานครับอันนี้เป็นปัญหาที่ว่าเป็นหลักทีนี้มาดูประเทศไทยบ้างดีครับ ของเราเนี่ย หนี้นะครับ ไม่มีใครอยากจะมีหนี้หรอกครับแต่พอเราไม่มีตังค์ก็ต้องไปกู้ กู้ รัฐบาลไม่มีหนี้รัฐบาลก็กู้ฮะรัฐบาลผ่านมาก็กู้ไปกู้มาก็หนี้สาธารณะก็เพิ่มขึ้น เป็น 64% ชาวบ้านก็ไม่ยอมแพ้นะครับ ไม่มีเงินชาวบ้านก็กู้อีกเหมือนกันครับใช้เงินเก่าหมดก็กู้เงินที่กู้มาหมดก็กู้อีกก็เลยทำให้หนี้ครัวเรือนมันเพิ่มขึ้นเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP เพราะฉะนั้นน่ะ มันเยอะมากการแก้ไขปัญหาต่างๆนี่ก็มีทุกรัฐบาลผมชอบอยู่รัฐบาลหนึ่งที่มาจากการเลือกตั้งของ ประชาชนนะครับเป็นรัฐธรรมนูญฉบับ 40 เต็มใบอยู่ครบวาระ 4 ปีก็คือรัฐบาลดร.ทักษิณชินวัตรนะครับได้มีนโยบายที่จะแก้ความยากจน ออกเป็น3อย่างนะครับ ก็คือ 1 ลดรายจ่าย 2 เพิ่มรายได้ 3 ขยายโอกาส ซึ่งไม่น่าเชื่อครับนี่ก็ลดลงจริงๆครับแต่ไม่หมดละครับยังไงก็มีครับ ยกตัวอย่างนะครับลดรายจ่ายโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคนี่ทำให้ประชาชนเนี่ย พ้นจากการล้มละลายด้าน การเป็นหนี้จากการรักษานะครับ อย่างดีที่สุดเลยครับแล้วก็ได้รับการยกย่องจากองค์การอนามัยโลกท่านประธานครับ รัฐบาล นายกแพทองธารนี่พอมารับ ตำแหน่งปั๊บ หนังสือพิมพ์เขาพาดหัวข่าวเลยนะครับว่า คนจนเพิ่มขึ้นเกือบ4 เท่าต้อนรับนายกแพทองธารเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้พวกเราได้เห็นว่าเนี่ย การแก้หนี้ต่างๆมันต้องอาศัยความร่วมมือ นะครับ เพราะอะไรครับหนี้ของที่ คนที่เป็นหนี้นี่เพิ่มจาก 200,000 กว่าเพิ่มเป็น 800,000 กว่าเกือบ4 เท่านะครับ 3.8 เท่า ท่านประธานครับ ผมดูแล้วการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแหละครับที่จะแก้ไขปัญหาความยากจน เพราะว่าเขาได้มีโอกาสที่จะเลือกสมาชิกสภาผู้แทนแทนตัวเขาเนี่ยเข้ามานั่งใน สภาแห่งนี้ขอนิดนึงนะครับท่านประธานครับเพื่อจะมาดูว่าการใช้จ่ายเงินจากภาษีอากรของประชาชนเป็นยังไงถ้าเราใช้ ถ้าช่วยกันควบคุมการจ่ายหรือเปลี่ยนวิธีงบประมาณได้ยิ่งดีอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็มีการตรวจสอบเพื่อลดคอร์รัปชันครับ แล้วก็อันที่สามก็คือนำนวัตกรรมใหม่ๆมาใช้นำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้แล้วก็จะช่วยกัน ความยากจนก็คงจะลดลงไปครับแต่คงไม่หมดครับเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยนะครับเรื่องความยากจนนี่ควรจะส่งไปให้รัฐบาลได้รับทราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ